บทที่หกสิบสี่ ภาพที่เคยเห็น เมื่อผมเดินไปถึงที่นั่นก็พบกับโถที่ทำจากเซรามิกมีฝาปิดมิดชิด ตั้งอยู่บนเตาเพื่ออุ่นให้ร้อนตลอดเวลา และใกล้ๆก็มีถ้วยชาจำนวนมากเรียงรายอยู่ ผมใช้กระบวยเล็กๆตักชาใส่ถ้วยได้สี่ถ้วย ขณะที่ผมกำลังมองหาถาด เพื่อจะยกถ้วยชานั้นไปที่โต๊ะ ผมก็เหลือบไปเห็นภาพที่คุ้นตา มันเป็นภาพที่เรามองออกไปจากในร้าน ที่คาคั่งไปด้วยคนที่กำลังนั่งทานอาหารกันอยู่ สองด้านซ้ายขวาของภาพมืด ส่วนตรงกลางเป็นช่องทางเดินแคบๆ ที่ปลายทางมีแสงสว่าง ภายในแสงสว่างนั้นปรากฏเป็นภาพเด็กผู้หญิง รูปร่างผอมบางยืนอยู่ตรงกลาง เด็กผู้หญิงคนนั้นยืนนิ่งจ้องมาหาผม ผมเพ่งมองอยู่ครู่หนึ่ง กำลังนึกว่าเคยเห็นภาพแบบนี้ที่ไหน ระหว่างนั้นผมก็ก้มลง หยิบถ้วยชาทั้งสี่ใบ วางลงบนถาด วินาทีนั้นเองผมก็นึกขึ้นได้ว่าเคยเห็นภาพแบบนี้ที่ไหน ผมเคยเห็นที่ร้านก๋วยเตี๋ยว ตอนที่มีเด็กผู้หญิงมาแจกนิตยสารแจกฟรี แต่ที่น่าแปลกคือเด็กผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนเป็นคนคนเดียวกันด้วย แต่เมื่อผมเงยหน้าขึ้น เด็กคนนั้นก็หายไปแล้ว ผมจึงรีบเดินถือถาดชาตรงออกไปนอกร้าน เพื่อจะตามไปดูว่าเธอเดินไปทางไหน ทีมคะ ทีมคะ ทางนี้ค่ะ เสียงของโคฮารุร้องเรียก ขณะที่ผมกำลังเดินเลยโต๊ะที่พวกเรานั่งกันอยู่ อ๋อ อ๋อ ครับ ครับ ผมพูดแบบติดๆขัดๆ พร้อมกับกวาดสายตาออกไปนอกร้าน เมื่อกี้คุณเห็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆยืนอยู่ตรงนั้นไหมครับ ผมพูดพลางชี้ไปยังจุดที่เด็กคนนั้นยืน ซึ่งห่างจากโต๊ะของเราไปอีกแค่สี่ช่วงโต๊ะ ไม่เห็นนี่คะ หรือว่าฉันไม่ทันสังเกตก็ไม่รู้ โคฮารุตอบ ผมแน่ใจว่าเคยเห็นเด็กคนนี้ที่โลกของผมครับ ผมบอกเธอ หรือคะ ฉันว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างที่พิเศษสำหรับคุณ โดยปกติแล้วโอกาสที่คุณจะได้เห็นเด็กๆออกมาเดินตามท้องถนนนั้นน้อยมาก เนื่องจากเด็กพวกนี้จะต้องอยู่แต่ในโรงเรียน นานๆถึงจะออกมาข้างนอกบ้าง นั่นสิครับ และภาพที่ผมเห็นนี้ก็เป็นมุมมองเดียวกับที่ผมเคยเห็นครั้งก่อนด้วย ผมพูด ตลอดเวลาที่นั่งกินอาหารในร้านจนเสร็จ สมองผมได้แต่คิดวนเวียนอยู่กับเรื่องของเด็กผู้หญิงคนนั้น เธอเป็นใคร มีอะไรพิเศษอย่างที่โคฮารุว่าหรือเปล่า ผมคิดกลับไปกลับมาจนทำให้ไม่สนใจความอร่อยของอาหารมื้อเช้านี้ไปเลย ไหนบอกว่าจะกินไม่หมดไง รู้ไหมว่าพวกเรากินกันไปเท่าไหร่ ฉันนับอยู่ตลอดนะ เราสี่คนกินกันไปทั้งหมด ห้าสิบสอง ลูกเลยทีเดียว โคฮารุพูดขึ้น หลังจากที่ทุกคนบอกว่าอิ่มแล้ว โอ้โห จริงหรือ เรากินกันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับ ผมอยากจะขอบคุณเจ้าของร้านนี้จังเลยครับ ไม่รู้เขาอยู่ไหน ผมพูดพร้อมกับรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เสียสละมากๆ เธออยากจะขอบคุณเขา เธอก็แค่นึกขึ้นในใจก็ได้ ระบุถึงเจ้าของร้านแห่งนี้ หรือเรียกเขาว่าคุณโฮเทพก็ได้ รับรองเขาได้ยินเสียงเธอแน่นอน ไคลเอิญแนะนำ จริงเหรอครับ เดี๋ยวผมลองทำดูนะครับ ผมพูด หลังจากนั้นผมก็ตั้งใจระบุถึงคุณโฮเทพ ผมกล่าวคำขอบคุณในใจเท่าที่จะคิดออกในตอนนั้น พร้อมกับมองเข้าไปในร้าน ท่ามกลางคนที่กำลังทำงานหน้าเตาเหล่านั้น มีผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาคมเข้ม รูปร่างสูงโปร่งหันมาทางผม พร้อมก้มศีรษะเล็กน้อย คล้ายกับว่าได้ยินสิ่งที่ผมบอกออกไปเมื่อครู่ คุณโฮเทพนี่เป็นผู้หญิงใช่ไหมครับ ผมถาม ใช่ครับ เดวินตอบ ต้องเป็นคนคนนี้แน่เลยใช่ไหมครับ ผมพูดพร้อมกับชี้ไปทางผู้หญิงคนนั้น ใช่เลย คนนั้นแหละ โคฮารุพูด ผมจึงมองไปที่เธออีกครั้ง พร้อมกับก้มศีรษะเพื่อแสดงความขอบคุณ อิ่มจังเลยครับ ผมพูด ได้เวลาไปกันแล้วล่ะ ไคลเอิญพูด ครับ การเดินทางจากตรงนี้ไปถึงเชิงเขา ถึงแม้ว่าจะเห็นจุดหมายปลายทางตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้า แต่ผมกลับรู้สึกว่าเดินเท่าไหร่ก็ไม่ถึงสักที ขณะที่ผมกำลังพินิจยอดอาคารหลังใหญ่อยู่นั้น อยู่ๆก็มีแสงสีขาวเป็นจุดเล็กๆ ลอยขึ้นจากด้านบน และหยุดนิ่งค้างอยู่ตรงนั้น นั่นนั่น นั่นใช่ยานบินที่คุณเคยเล่าให้ผมฟังหรือเปล่าครับ ผมเรียกโคฮารุพร้อมกับชี้ไปยังจุดที่ผมเห็นอย่างตื่นเต้น ใช่ใช่ นั่นล่ะเป็นยานบินที่ฉันบอกเธอ เห็นแล้วใช่ไหม เธอตอบ นั้นขึ้นมาอีกลำหนึ่งแล้ว ไคลเอิญชี้ให้ดูที่เดิม ว้าว นี่มัน ยู เอฟ โอ ชัดๆ ผมเคยเห็นแบบนี้ในคลิปวิดีโอที่โลกของผมครับ ผมพูด เมื่อยานบินทั้งสองลำ นิ่งอยู่เหนืออาคารใหญ่ได้สักพัก มันก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงหายวับไปในทันที นี่มันเป็นเรื่องประหลาดซ้อนความประหลาดที่สุด เท่าที่ผมเคยเจอมาเลย สิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าผมนี้ คืออาคารที่พำนักของมนุษย์ต่างดาว และตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางไปพบกับพวกเขา จากความรู้สึกวิตกกังวล ตอนนี้กลับกลายเป็นความตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูก ในที่สุดพวกเราทั้งสี่คนก็เดินมาถึงเชิงเขาที่เป็นทางขึ้น สู่อาคารหลังใหญ่ บริเวณนี้มีลักษณะเป็นลานโล่ง และอย่างที่ไคเอินเคยบอกไว้คือ ที่นี่เป็นที่ที่เหล่านักดนตรีจะสลับสับเปลี่ยนกันมาเล่น เพื่อขับกล่อมรูปธรรมชั้นสูง และวันนี้ก็มีนักดนตรีมาร่วมกันบรรเลง เป็นวงใหญ่คล้ายวงออเคสตราเลยทีเดียว พวกเราจะส่งเธอถึงแค่ตรงนี้นะ จากนี้เธอต้องขึ้นไปคนเดียว ไคเอินบอกกับผม อ้าว นึกว่าจะไปด้วยกันเสียอีก ผมพูด เราไม่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นไปหรอก ถ้าเราไม่มีธุระอะไร เขาขยายความ แต่ถึงแม้ว่าไม่มีพวกเราไปด้วย คุณก็ไม่ต้องกังวลนะคะ โคฮารุพูด ครับ ผมจะพยายามครับ งั้นเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณทุกคนที่มาส่ง ผมกล่าวลาและหันหลังขึ้นบันไดไปทันที